ี๋ยวตอนเย็นก็กลับไปกินข้าวที่บ้านกันนั่นแหละเมีาจายจ๋าก็ป้อนให้สามีด้วยสิอินกรบบทสุดๆมันจะเข้าถึงบทบาทไปไหนเอาเอาไปงับเองก็แล้วกันงับอ,อร่อยจังเลยเ<อ>มีาจายจ๋าอร่อยอะไรเล่าใครกินที่อยู่ในปากวานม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 ,นม,นมกินนิมแล้วเวลานอนฮึกินแล้วไปเดินเล่นไม่ด<ม>ีกว<ม>่าเหรอฮะ เนาะอ่ะป้องบทจะเล่นก็เล่นอย่างนี้เลยเหรอสงสารน้องตัวเองแป๊บนี่นี่งั้นเรามาเล่นตามประสาพ่อแม่บ้างเถอะเมียจ๋าได้งั้นก็ไปซักผ้าไปคุณสามีรอบนี้ไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วหรอกนะจะซักผ้าก็ต้องห่อเสื้อนะจ๊ะเมียจ๋าเฮ้ยกเกงไม่ต้องไอ้นก thank you